สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ วันนี้พ่อนายจะพาไปกินชาบูนะครับ ไปฉลองครบ 1,000 subscribe กันนะครับ พ่อนายดีใจมากครับ ไปกันครับ พ่อนายดีใจมากครับ นี่ 998 นะครับ ตัวนี้ 999 นะครับ เลขสวยมากครับ ตัวนี้ครบ 1,000 subscribe นะครับ ไปกินชาบูกันนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นชาบูนายพลนะครับ สาขาคำเขื่อนแก้วนะครับ วันนี้น้องชีวาไม่ได้ไปด้วยนะครับ พอดีพ่อนายและแม่นินติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้พาไปด้วยนะ เรามาถึงกันแล้วครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ ชาบูนายพล พ่อนายก็เลือกน้ำซุป2รสนะครับ มีน้ำใสแล้วก็ต้มยำนะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งดองนะครับ แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลา เครื่องดื่มก็จะเป็นบุฟเฟ่ครับ คิดรวมไปแล้วนะครับ 259 บาทต่อหัวนะครับ เยอะนะครับ สั่งมากินเยอะนะครับ ไปกับแม่นิน2คนนะครับ แม่นินหิวนะครับแม่นินหิวมากนะครับวันนี้ สั่งเยอะเลยนะครับ อันนี้ชุดแรกนะครับ ก็สั่งชุด2อีกนะครับ ทีละหน่อยเพราะว่ากลัวจะไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นของทางร้านครับ จัดเตรียมไว้คือเราจ่ายบุฟเฟ่ต์เราจ่ายครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เดินไปสามารถเลือกหยิบมาทานได้เลยครับ แล้วก็เลือกหยิบมาเท่าที่เราสามารถที่จะรับประทานได้นะครับ เอาแค่พออิ่มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ เป็นริบอายสไลด์นะครับ อยากจะบอกว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะครับ เขาจะมี2รสครับ แต่ว่าถ้าเราเอา2รสนั้นมารวมกันนะครับ มันจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ทางร้านเขาแนะนำพ่อนายก็เลยลองนะครับ น้ำจิ้ม2รสนะครับ เอามารวมกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อร่อยมากนะครับ ชาบูนายพล สาขาอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ จังหวัดยโสธร เรียนเชิญครับ ไปกันครับ ตัวนี้เป็นหมู3ชั้นสไลด์นะครับ บางพอดีคำนะครับ พ่อนายกินคอนโดละ1คำไปเลยนะครับ จุใจนะครับ เพราะว่าเราบุฟเฟ่นะครับ ทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อร่อยมากครับ มีสันนอกสันในสไลด์มีเยอะนะครับ มีหมูหมักด้วยนะครับ เราสั่งได้เลยครับ ในเมนูเขาจะมีหลายอย่างเลยครับ พ่อนายก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวถ้าพ่อนายมีโอกาสกลับไปอีกครั้งพ่อนายจะพยายามถ่ายให้ได้เยอะกว่านี้นะครับ จะได้รู้รายละเอียดเยอะกว่านี้เนาะ นี่นะครับแม่นินกำลังใส่ปลาหมึกนะครับปลาหมึกกุ้งนี่เราสั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ วันนี้อร่อยมากนะครับ ขอบพระคุณครับ พ่อนายและน้องชีวาก็ขอขอบพระคุณการกด Subscribe 1,000 Subscribe แรกของพ่อนายและน้องชีวานะครับ พ่อนายกับน้องชีวารู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็ต่อๆไปพ่อนายกับน้องชีวาก็จะทำคลิปออกมาอีกนะครับ รอชมรอเชียร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อนายและน้องชีวาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ฝากด้วยนะครับ Cheeva Channel นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของพ่อนายและน้องชีวาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อนายด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดครับ เพื่อให้ช่อง Cheeva Channel นั้นแจ้งเตือนไปให้ทุกๆท่านว่าทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม